อันนี้ย้อนดอกชปุมาละอีนั่นก็เอ่อยอดมือที่นึงเปียงอะไรเอทีมีอีน่าว่าอาจารย์มาเอ่อไม่เกวรีนี่เราว่าอาจารย์แล้วก็เจมาแบจะลีจอมูแบลออยู่มาที่ก็เอ้แน่ที่ก็ลบบจาเลงอ่ะบจาที่เดี๋ยวก็บจางอ่ะนึงก็ก็จะตาเล แงเลน่าที่ก็ลจอดาเลและเฮก็เป็นยกคนเราหนีเช็คกูเจียวเขารู้จักอ่ะอย่างเงี้ยน่าโนอาจารย์มาเนี่ยนะศาสนาจารย์ด็อกเตอร์มาเนี่ยอย่าดองอาชีพเป็นไงมาดิจังเลยและไทยดอกกำเมืองเนี่ยแล้วเอแต่ที่ทำมันตอนนึงมาที่ก็ตาเนี่ยมีแย่แบบเจอรวยอ่ะยกเชนแทงอะไรที่ก็ตาเนี่ยอายมาก็ดูอามาก็ดูอุ้มหยอมีเยอะเอออุ้มหยออุ้มยาพาและกันเลยที่ก็ซ้ำมาเราอย่างเงี้ยเดี๋ยวน่าเรามียาบุษาวันนี้ผมมีโอกาสได้เจอบรรดาคณาจารย์นะครับจากจากไหนนะครับ
จากวิทยาลัยพระคริสตธรรมแมคกินวรีมหาวิทยาลัย
พายัพ
จังหวัดเชียงใหม่
เชียงใหม อู้ภาษาเหนือได้ไหมครับอาจารย์
อู้บ่ได้เจ้า
เออฮะนะกะพอดีกินแคบหมูแล้วใครอู้ภาษาเมืองได้มั้ง วันนี้อาจารย์เขามาย่านอย่างกันตีสัมภาษณ์นี่ครับ
วันนี้เรามาทัศนศึกษาแล้วก็มาเยี่ยมเยียนวิทยาลัยแสงธรรมเจ้า แต่บ่ได้หมดแต่อันนะเจ้าหมู่เฮาจะเดินทางไปร่วมสัมมนาศึกษาข้อเชื่อระหว่าง
ครับผม
นิกายโรมันคาทอลิกกับโปรเตสแตนต์เจ้า
โปรเตสแตนต์เอ๊ะมันการเสวนานี่อยู่หมายความว่ามันเป็นการเสวนารูปแบบไหนหรือว่าหัวข้อใดครับ
อูปะเลอะเยอะแยะเลยเจ้า มีทั้งหัวข้อที่เขาเหมือนกันแล้วก็ต่างกันเจ้าที่เหมือนกันเช่นลักข้อเชื่อที่เป็นแก่นเป็นหน่วยเป็นลักนี่นะเหมือนกันแต่จะมีอะไรอย่างที่มันต่างกันเช่นพิธีกรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างมูเนี่ยเจ้า
อืม ครับ นี่ ครับ
ติดตามเจ้ามันตื่นเต้นมาก
แล้ว สุมานอาจารย์คำถามสุดท้ายแล้วจุดประสงค์ที่เฮามาเสวนานี่เพื่ออะไรอย่าง
เพื่อจะมาต่อสู้กันเจ้าบาดใจ่
นี
เจ้า
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวกินกินแค่หมูนั่งนี่เริ่มจะตอแล้วนะ
เพื่อจะมาเข้าใจซึ่งกันและกันรับฟังซึ่งกันและกัน เพราะบ่ว่าจะนิกายไหนเฮาก็เป็นพี่น้องกันพระกายเดียวกันในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า
นี่ เขาย่ามากี่ปีแล้วนะครับ
อู้เต่าตีนับได้สาวเตือแล้วเจ้าครั้งนี้เป็นเตือตีสาวเจ้า
สาวเตือ สาวโอ้โหนะ
ยี่สิบครั้งนะ
โอเคยังไงก็ฝากไว้ในคำอธิษฐานเผื่อของบรรดาพี่น้องคริสตชนด้วยนะครับขอบคุณบรรดาคณาจารย์และขอพระเจ้าอวยพรนะครับ
ครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ
อะไรครับ